ขาด
เดี๋ยวไป
เอาอย่างนี้โอ้ พี่น้องเบิ้งครับ นี่ เลือดปลายังเนี่ยครับน้องอะไรครับเนี่ย
น้องครีมครับน้องครีม
น้องเขาชนะไหม
แนะนำตัวเลย
น้องอะไรครับ
แนะนำตัวเลย
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องครีมนันทิกาเจดี
ถือเข้า ทางนี้ถือเข้าทางนี้
ตายเลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
มาแล้วครับทีมงานโซลบอีกเช่นเคยไม่ว่าจะเป็นจักรินยังตับ เช่นลังกอกแต่วุฒิกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับเฮ้ยวันนี้ครับหาอยู่หากินครับอู้เอียงกันหลัง หาแนวกินแน่งบ่
หาแนวกินแดง
ไปใช้อะไร ปลาพื้นครับสานี่ผมซ้ำครั้งไว้
ยังไรหมด
ปล่อยมันจะได้มือหนึงเฮา มาอยู่บ่ โอ้มาอยู่เนาะ
ปล่อย
เกี่ยวว่าจังได๋เราได้กินอยู่เฮาอันนี้คาดว่าจะเอาปลามาเฮ็ดปลาจุ่มนะครับ
เนี่ยบางมือหนึ่งเดี๋ยวเป็นตะไว้ใจ
โอ้ยังกัดหลังครับเบิ่งกันเลย
โอ้ยจะไปกี่
โอ้
คุณนะเสือคนก็ยังตัวน้อยหน่อย
เบิ่งมึงบอกกันนะโอ้หมดกัดหลังพี่น้อง
บ่แม่น
เฮ้
ทางเป็นสีกาก
พี่เสียบจวด
ไปสิเป็นโบราณ
ให้ล่างหน้าวัน
ใครจะเป็นอันเชี่ยนลังไอ้เชี่ยนลังวางก็ได้เชี่ยนลังวางแตกก็มูนะครับเนาะ เงี้ยนึงเงี้ยกูฟันจังซี่เงี้ย
ขาเข้าปูกิน
โอ้
มันขาดครับมัน
โอ้ดึงค่าหินเนี่ยนั่นเนี่ยดึง
ตัวซานั่นน่ะ
ขาดเบิด
นั่น
นี่จอบกับขาดนี่
มันดึง
จะได้ปลาอยู่บน
โอ้ยสิบ่ได้งุ่มเอาบ่ เนี่ยนี่มีแต่งุ่มได้นี่
งุ่มเอางุ่มเอาเอามาเบิ่งครับ โอ้เพิ่นได้มาทั้งคน มีผู้สาวมาให้กำลังใจผม
สวัสดีครับข้าหนุ่มไม่หายครับ
มาจะใช้อีก มาอีกแล้วว่ะโอ้
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาเป็นกำลังใจให้แกงโซ่ลุบเนี่ยนี่
พาผู้สาวมานำนี่
ครับวันนี้เขาจะไม่เฮ็ด เมนูเขาคือว่า ตึกแหเอาปลาไม่เฮ็ดปลาจุ่มนะครับเนาะ แต่ปลาจุ่มต้องตัวใหญ่เลย ยังแค่ตัว โล2 โลขึ้นมาเลยเนาะ เบิดเมื่อนึงยืนกำลังใจวะเมื่อนึงมันต้องหอดเมื่อนึง
เออ
ไอ้เสี้ยนลังไอ้เสี้ยนลัง คืออยู่บ่นี่ผู้สาวมาต้องมาเนี่ยผู้สาวมาหา
ใส่เบิ่งดูผู้สาว
เอาจาก10 โลแล้วครับ
ผู้สาวมาให้กำลังใจ โอ้มีกำลังใจวันนี้คือมันออกบาดเลยเนาะ
เกินเนาะวันนี้
เปิดตัวไปเนี่ยเปิดตัวไป
อย่าลืมไปฟังเด้อพวกบ้าบ้านๆวุฒิกาฬสินธุ์ไปแล้วไปฟังกันในพี่น้องป่องไปสุขุทุกคน เนี่ยหรอบ้านนี่
เนี่ยของ
เข้า เป็นกำลังใจให้
เดี๋ยวมันต้องการว่างปุ่มตัว
ย้อนปุ่มบ่
ย่นปุ่มนี่
เอาไปไหม
เอาแจกๆเด้อโอ้
เย้โอ้ เฮ้ยพนะ งมช่วยกัน งมด้วยกัน กูก็ลงมาครับ กันงมใส่กัน
โอ้หมด
เนี่ย
ตกใจเว้ยดินแห้งครับ
ที่แห้งวะ
พูดบ่
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
พูดบ่
เนี่ย ไงบ่
ง่ายๆครับง่าย
หมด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 จิกจิกก่อน เอาขึ้นให้ได้เด้อเอาขึ้นให้ได้เด้อ
ขึ้นบ่ขึ้นบ่
โอ้ โอ้คือหมาเถอะวะ
โอ้ยเลย
ยังมีกระเตือนด้วย
เนี่ย
มันนี่หน่อย
ใช่เนี่ยช่วยผมเด้อ
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
ใส่ใส่
รุดแล้ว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 
โอ้ไฟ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 จะจวดเลย
พี่
โอ้ไฟจะจวดเลย ไฟจะจวดเลยเอาได้เอาได้เอาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โซ่
ตัวใหญ่เนี่ย โอ้สงสัย
นี่ผู้สาวให้กำลังใจต้องเอาไปตัวนี้ผู้สาวเบิ่งได้
ก็บ่ได้ห้ามขึ้นนะครับ
ไม่ได้ห้ามคืนไม่ได้ห้ามคืนนะมันก็เลยคิดว่า
โอ้ยลึงขาตรงนี้ซะเนาะ ปลาคอปลาคอโอ้ย
มีสาวๆมาให้กำลังใจ
ปลาคอหน่อย
เอ้ยโอ้ได้เลยเว้ย
โอ้ยได้ปลาคอหน่อยป่ะนี่ ตัวใหญ่ๆนะตัวใหญ่ๆไหม
จุ่มอะไรจุ่มอะไรว่าผ่าน
ตัวใหญ่
ว่าผ่านเนาะ
ไปเลี้ยงไหม
ว่าผ่านเอาไว้ย่ำอึดย่ำอยาก
สู้เรื่องมัน
เอาตัวใหญ่ตัวโลโล
ตัวน้อยพ่อ
เอาตัวโลโลขึ้นเอาตัวโลโลขึ้นมาได้
มุนเบิดแล้วมึงมัน
อยู่ เชื่อคิดตัว
เอาอะไรเอาอะไร ถืออยู่ยังไง
เฮ้ยล่ะเห็นอยู่เหรอ
ถือก็จิกหาคอไปเลย หมดเลย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ไม่นี่อ้อตีขา
โอ้ไรมา
รู้แล้วรู้แล้ว
ผมเหยียบไปอยู่ได้มั้งหันนั่นไปยังไปยังไปยัง
เสียนะ
แค่มือไหม
ปลาดุกบ่
บัว
โอ้ยพี่
เฮ้ย
มันจะได้ เด้อเด้อเด้อ
จักซูนบ่ซูน
รถรถรถไอ้จักไอ้จักจับใช่ละใช่ละ
มันอยู่ในแหแล้ว
นี่ โอ้ ติ๊กตีนติ๊กตีนไหม
ใช่อ่ะ
เอาขึ้นมาที่ละสองตัวเลยเด้อ
ติ๊กตีนได้เออเออ
เอาขึ้นมา
มันเสียวอย่างนั้นมันเสียวอันชุ่มอยู่ในแหนี่จี
เ
ใส่ใส่
โอ้โห
จุดอีกใส่ละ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 
พันพันสี่แหพันสี่แหไหม พันสี่แหไหมพันสี่แหตุ้มสี่แหขึ้นมาเลยไหม
ป้อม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 ดีป้อมดี
เอ้ยเอามาโชว์สาวเอง
ล็อกล็อกหัวล็อกหัวจกเงี้ยงจกเงี้ยงอู้ จกเงี้ยง
ป้อมที่หาคอมันหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงสิหาข้อนี้เป็นไง
ผมเอาแหขึ้นเลยเนี่ย
โอ้โห
หางหางพี่น้อง
หางไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยยังโมเมนโมเมนไม่ตัวนั้น
อุ้ยอุ้ยบักไงเลย
พัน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 
พัน
พันพันหรอบ่
โอ้ยเห็นแต่
โอ้
โอ้ย
ยมาดิมาดิมาดิ
โอ้แมนโอ้แมนไอ้คอนไหมคอนไหม
โอ้ โอ้ไปเลย
โอ้ยไงเลย
โอ้ปลามันก็ดิ่นก็ดิ่นวะ
มือ
จับปลาจับปลา
หาคอไม่ได้นี่แหละหาคอมันตายไปเลยหาคอมันตายเลยมันดิ่นเนี่ย หาคอมันเลยหาคอมันเลย
เหยียบเหยียบลงเกือบเกือบเกือบเลย
แหสิขาดแหสิขาด หาเราอ่ะ
หาก็ ผมหนีมาแล้ว
เออตีนตีนตีน
ขึ้นมาขึ้นมา
หาคอจิกยัง
บอบนี่แหละบอบ
ตัวใหญ่แท้อาจารย์พุทธจะต้องไปลงซอยคนก่อนนั่น
อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไปพี่น้องเบิ้ง
คอยไปเลยคอยไปคอยไปคอยไป
ไปวนวนวน
โอ้ใหญ่เลย
สอบนี่แหละสอบเอาแหสอบกลุ่มเลย
พันพันพัน ล็อกกันได้ล็อกกันได้ล็อกกันได้
โอ้โอ้โอ้คอรู้แล้ว หาคอมันหาคอมัน
พันไหมพันไหมมาอยู่ไหม
โอ้โหดิ้นโอ้ดิ้นดิ้นดิ้นโอ้อย่าเห็นกูขาดเลย
โอ้
อย่าเห็นกูขาดเลย
พันดี
แหสิขาด
พันดีพันดีพันดี ล็อกกันไว้อย่าให้มันเด่นโอ้ถือตาใครไหม
ออกก็ได้แท้
พันดีพันดีอู้
อย่าให้มันหลุดเด้อผู้สาวอายุนั่นน่ะอย่าให้อายเขานะ อย่าให้อายเขานะ
ไอ้วุ้นไอ้วุ้นไอ้วุ้น
มามามา
โอ้
โอ้ย
ขาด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 
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอาเลยโอ้
ไอ้เลย
เหยียบแม่มันหลด ตายแล้วตายแล้ว ตาขาวหรอวะ
กูจะมาเยี่ยมแขกกำลังใจเบา
เอ้ยมวนเบิดกูได้เหยียบหัวมัน
ถือมาดิ ยองเขาจะได้น้ำดิ
ตายแล้ว
โอ้ยตายตัวดุนปะน่ะ
พี่น้อง พี่น้องเบิ้งครับ นี่ เลือดปลายังเนี่ยเลยครับ
ตาย
เรียบร้อยเลยมึงสุดยอดครับ
ถือตีน ถือตีนเมียผม
ตามลุ่มนึงลอง
เลยเหยียบเลยครับ ยันไม่ได้กินเหยียบให้ตายได้แล้วครับ เมนูคืนนี้ปลาจุ่ม
โอ้ยตาผมแดงไปเลย ไอ้ผู้สาวจับปลาจับไปเป็นปะจับเป็นปะจับเป็นปะจับเป็นปะ
เป็นว่าปลานี่ใช่ไหม
จับเบิ้งจับเบิ้งจับเบิ้ง จับเบิ้งจับเบิ้งผู้สาวเห็นผู้สาวจับปลาเบิ้ง
อู้นักเลย
จับหางมันนะเออจับไหนมึง
เอาอีกจักตัวนะพี่นะ
ยิงตัวยิงตัวยิงตัวกันนะ
เอ้ยังกินมาแล้วครับพี่
ปลาจุ่มครับ
ปลาจุ่มปลาจุ่ม
เออปลากระโห้
แฮปปี้ อันนี้มันแนะนำตัวอยู่ แฮปปี้อันนี้น้อง
น้องอะไรครับเนี่ย
น้องครีมครับน้องครีม
น้องเขาจะนักไหม
แนะนำตัวหน่อย
น้องอะไรครับ
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องครีมนันทิกาเจดี
ถือเข้า
นะคะ
ทางนี้ถือเข้าทางนี้
ตายเลย
ตามรูปหนึ่งก็รอมึงตี
ปลาตายเลย
มันขาดพุทธบอกงี้ขวก ยังขวกเลย
โอ้เหงื่อแดงครึ่งนึง
จริงๆนะครับขาผมแดงยิงคือไม่ได้ ปลากระโห
ไปใช้ได้
อยู่ในสายแล้ว
ไม่ใช่ละไปใช้ได้
ครับเข้าของงาน
ยังเศร้างาน
ยังเศร้างาน
ตายแล้ว ตายเศร้างานนี่นะเศร้างานเลย
บ่คือ นี่ครับ
ปั๊มหัวใจมันนะ อีกตัวนึง ผมว่ามีหาโลกขึ้นนะนี่
แม่นครับ
นี่ครับ
ปล่อยปีกว่าได้เลยผมมาปล่อยไว้ โอ้เก็บมัน
ยับมาที่ จับเจ้าเลย
จกนะ
โอ้เดี๋ยวแบงจริง
รอยเงี้ยหน่อย กูปลาหน่อยผมออกนอกเลย
อายุว่ากันนะ
รอยเงี้ย ปลา หน่อยคงร่วงเลย
แง่แค่ถึงจน ปลาตายนะ
แค่จะปีนนะ จับแค่ไปบ้างจับแค่จับไปบ้างเลย
เป็นบ่เป็น
เอามาอีกแล้ว
เอาได้นี่
อีกตัวนึง
ผมไปปะ
ไอ้ตัวใหญ่
โอ้ยผู้สาวมาหาเพื่อนพากันได้ปลาตัวบักไง
ของเสียพอมาเอาเลยพอแล้วพอมาเอาจิบเลย
สนใจเลย
หน่อยสนใจ
พอบ่ออกนะ
คนหนักก็ถึงดีดี สุดยอดโอ้หนามมันยังออกบัวอยู่ บวกไง ผมไหนใช่ไหมผมไหน
ครบ ผมยังคือมีสิวอ่ะ
ครบเล็ก
ครบเล็กครบเล็ก
ครบถึงยุ่งกัด
ไอ้ตัวนึงมันกันนะ
มันมีหลายตัวไป
น้ำสาบกบวกเลยวะ
มันปล่อยหลายตัวอยู่ไอ้ตัว
กูปล่อยลงจากเท่าไรถุง
โอ้ยบักย่างหลายเนี่ย
ปล่อยหลายอยู่ครับ
แต่ว่าปลาเยอะ
แต่ว่ามันจะอยู่วะ
นี่ว่าเพื่อนในเคียนนี่บ่
นั่นละ
มันจะไปน้ำน้ำว่ามันจะอยู่บ่ ปลากระโหถึงว่าปล่อยพี่ไก่นี่ง่ายไว้เว้ย ตกเกือบตัวละ5 โลเนี่ย
ดูซีหาโลเนาะ
เอามาลงไปแล้ว แก่มัน
โอ้เส้นลังนี่หากินมันเนาะเส้นลัง
เส้นลังเส้นลังอัน สีเขียวกับเส้นลังอุบลรอบมั้งครับ
คือเมากระสอบลงมา
เส้นลังอะเมียนกับเส้นลังฟังดาว
หักคอมันหมดนี่ตักมันเป็นแหนสีขาด จกเงือบิดล็อกข้อหักเกาะมาเรื่อย
มันฉีดเนาะ
จะมุนเก่า
ยังมัน
โตหันแกมุนเจ็ด
นั่นคือนั่นนั่นนั่น ปึ๊บโอ้
แตกดีแห้ง
เ
จิกจิกจิกกิน
ให้อายสาวๆนะจะบอกให้นะ
จิกตีนก่อนจิกตีนก่อน จิกไฟงุ่ม
เอียนก็มีหลายครับเอียนเดี๋ยวหันน้ำบกก่อน
เย็นไรบ่
เดี๋ยวจะพาเนี่ยที่กายก็เอาซองครับเขียว
เดี๋ยวข้าเกียดมาแข่ง
โอ้ยพอได้แล้วเสี้ยนแกงเย็นตายกองอีเหลอยู่
เอียนเอาอะไรตายโอ้เจ้านี่
จิกเลยจิกเลยสู้แล้วสู้แล้วสู้แล้ว สู้แล้วสู้แล้ว
ไปบิดเอา
สู้แล้วได้สู้แล้ว
เย็นหน่อย
จุดจุดสู้แล้วสู้แล้ว
หมานถึงมันเลยวะ
ไปทั้งตัวเด้อ
คือหมานครับ
ตัวมือมายักเลย
ยักว่าตัวมูจิกตีนจอยสิดิ
ตั้มหน่อยก็บอกขึ้นมาว่าถือทอแขนหมดเลย
อยู่กลางอยู่กลาง อยู่กลางอยู่กลาง สู้มั้งขา
สู้ยังไงแหตัวใหญ่ได้เอาขึ้นมาว่าเป็นตัวนี้
ว่าจะมาเพชร
เบ้า
โอ้เสียตอกเสียตอก
ลอยไปอีกว่านี่ แหอยู่พี่แหอยู่พี่อย่าไปแหอยู่พี่
มันออก
ไปด่าคุณแมวไปด่าคุณแมว
มันออกว่ะ
ยำมัน
จิกแล้วจิกตีนได้แล้ว จิกตีนได้แล้ว จิกไปแล้วจิกไปแล้ว มึงดีมึงดี
ว่าไงว่าแม่งเกือบซ้ำกันเลย
มาปล่อยพร้อมกันเนาะ
ตัวกันอีกแล้วสู้หน่อยก็ว่า
ไปจบจบจบถึงแล้วถึงแล้ว
หักคอเลยหักคอเลย
มันเป็นเที่ยวกันว้า มันเป็นตัวเดียว
หักคอเลยหักคอเลย
เดี๋ยว ติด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 
ไม่ห่างไม่ห่างก็หน่อย
ไปทางไอ้ปูอ๋อมันไปทางไอ้ตัวก็ได้กัน
บ่เลี้ยง
มาเลี้ยง
บ่ไหนสิ เอามันออกเอาใจ
หลังจับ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 
หักคอเลยหักคอเลย
เฮ้ย
หักคอหักคอเอาตีนะตีเอ้ย
ไปใหญ่เอ้ย โอ้ย
หักคอหักคอ
ได้ล่ะ
ซ้ำเก่าได้ซ้ำเก่าได้ว่าขนาด
ขึ้นมาตัวนี่เนาะขาแล้วเนาะแฮกูเนาะมาเลยเนาะ
ใช่อ่ะ
เดี๋ยว
ไปทางคุณละ อยู่ตีนผมอยู่ตีนผม
เอามือเงี้ยเขาเงือกมันเอามือเงี้ยเขาเงือกล็อกไว้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเช็ดเองเช็ดเอง
ขั้นให้ตายหมด อยู่วะอยู่วะ
อยู่จุดเดี๋ยว
อยู่วะ
หักคอ
โอ้
ดู
พักกันให้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขาดมึงกูมัดแห
บ่ย่างดอกแหซื้อไหมนะ
แหกู
ไหมครับเพื่อนไปยังนี่ ลงทุนสู้ไม่หมด
ตาย
อยู่วะ
อยู่อยู่
ตัวใหญ่เลย
ไอ้ต๊อก
ยกเงือกยกเงือกไว้ยกเงือกไว้
ช่วยผมเนี่ยช่วยผมเนี่ย
ยกเงือกยกเงือก
น้ำปลา
เอาแหพันหน่อยที่ละเอาแหพันหักคอเลย
พันที่เก่านั่น นี่จับตอกจับตอก
คือตัวกันนกกัน
เอาแหพันเขาต้อม
พันเขาแหพันเขาแห พันเขาแห
อยู่บ่ครับอยู่บ่
พันพันดีๆพันดีๆเอา
แหมันไปแหมันไป แหมันไป
ไฟดังไฟเวลาจับสัก ไฟดังไฟเวลา
ใส่เก่าครับใส่เก่าใส่เก่า
โอ้ยมึงกระสิน ยินปวดยิน
แล้วปลาที่จะปลาตอง
เฮ้ยจะไปตอง
ซ้ำเก่าซ้ำเก่า
แม่น
อยู่บ่อยู่บ่
อยู่อยู่บ่อยู่จังไรนี่ ยัง
เอายัง
สั้นนี่
โอ้พูดทำไม โอ้สุดยอด
ตาเหลืองเลยผมจับสองหัน
เอ๊ะบุกไปเลย เป็นบาปมันโพด
เข้าแล้วเน็ก
เอามาเอามาตายซ้ำ ตายแล้วไม่ตายไหม
โอ้ยผู้สาวมาหาอะไรหากินมันเนาะ
โอ้สองตัวเลย
เดี๋ยวสิพยายามไม่ดูดอกกันจะหากินมัน
ได้แล้วครับพี่น้องครับในแนวกินแรกนะ โอ้เสียนลังก็มาเถอะวะ
วันนี้ผู้สาวมันกินกระเป๋า
ตายังก็ตาขาวแต่ว่า
ตากินเดือดหน่อยกันพี่
ไปเดือดหน่อยก็มี
รถยากกว่านี้ก็เอา เมียดไปนะ
มุนบัดเลยเนี่ยบ้าน
ไงครับ ปล่อย
คุมเยอะเนาะ
คุมอยู่คุม
ตัวนี้ ตาเหลือกเลยคือศอกนั่น
เหยียบเดี๋ยว
ก็ตายไปเดี๋ยวเมียยังมันหักคอหมด
เหยียบ
บอกให้เขา ตียังไงเนี่ย
ถูกลงเลยอ่ะ
เสียละปลา
ตายหักคอมัน
มันเอาไปได้มันต้องเอาตายอย่างเดียวจับตายอย่าง
ตัวใหญ่เนาะ
ไงแฮะ
หลัก
ตายบ่เหี้ยพันกันยันเหี้ยสิ
โอ้ฟันศอกคุณศอกก็ได้แล้วคุณศอกเพื่อนรัง
รูปเบิดละจอ
ฟันไปตายเนาะ เดี๋ยวว่ามาถึงงูได้ไม่หาง
นี่ปลาตายด้วยกัน
จะแบบฟองออก
ตาสวนเลย
ปากทุกปากมัน
เฮ้ยมันตายแล้วอาจารย์จับดีนะตกน้ำเลย
ตายแล้วตายแล้ว ปลากระหูปลากระหู
มันโหมันตายเร็วนี่บ่ครับ
ตาย
อยู่แต่ขี้ดินเนาะเหยียบ เหยียบลงว่า เหยียบลงขี้ดิน
โอ้ยมันตายดอกอาจารย์
เอ๋ลงชักลง
ไม่ฟองหายใจ
จะเข้าเน็กก็ใช่
นะตอนนั้นเฮ็ดจุ่มเนาะ
เฮ็ดจุ่มปลาจุ่มครับพี่น้องครับเรียบร้อย
โอ้ เลือดปลาตายนั่นพวกเจ้าน่ะ
เอามาอีกตัวนึง
หมานเอาทำไมครับเอามาโชว์ FC เพิ่นเบิ่ง
พ่อเนาะ
พอแล้วพอแล้ว
เป็นสีเปอร์เซ็นต์ว่าตกตึกไหน
เอาไปกิน
รอบหนาน้ำ
หมดแล้วครับนะ
เอา
ใส่
ต้องหลักถือนะต้องหลักถือโชว์แล้วนะ
ถือแล้ว ลังคือแหโซ่ แหมูดีดิ เป็นไรครับเป็นไร เป็นไรครับเป็นไร เดี๋ยวว่ามึงจะแหกัน
ยอด
สุดยอดเลยปลา
ปลากระโหครับไงไว้
ปลากระโห
ตาย
ปีกว่าปีน้อยๆ
เทียดแห้งคน
ครับเนาะ
เดี๋ยวเขาเดียวกันไงบ่ครับ
ใหญ่ไว้ครับปลากระโหใหญ่ไว้
เอาอย่างนี้มันกินเนี่ยมัน
ครับหัวอาหารทั่วไปครับพักเนี่ย
พักแน่นะ
ตระกูลเจ้าข้าวเค็ดมันทอดแซ่บๆเลย
ลองมาในห่างครับลอง สุกแต่นี่เนาะ
อ่ะสวัสดีครับพี่น้องครับ ไงครับมันนี่มันเก่งโซโล่เมา อ่ะเดี๋ยวทำเป็นกินแดงครับสำหรับคลิปนี้ครับ อำลาพระจากพี่น้องไปครับอย่าลืมผมมาบ้านๆนะครับเด้อจวด
จวดจวดสวัสดีครับ
น้ำบกหมดเลยโอ้ปลาขึ้นสองตัวน้ำบกเลย
ไม่เท้าอีกจักตัวนี่สมมติเหลือ
ปลาขึ้นสองตัวบกเลย
น้ำออกคน
นะครับก็เรียกแมงผูดดูครับโอ้ ตอนแมงผูดหัว ดูครับปลาโอเคเลย สุดยอดครับสุดยอดดูดิเปิด ปลานี่มันตัวใหญ่ครับเจ๊ นี่ซักยกบเขาครับ เปิด ทำการจุ่มครับนี่สดๆ
กระดูกนี่คือต้มน้ำซุปครับ
นี่ครับต้มน้ำซุปครับ
โอ้ใส่ที่นี่
มาล่าไหมมาล่าไหม
มาล่าปลา
เอาอยู่บ่น้ำซุปมาล่าอยู่บ่ นี่เลยซองนึง นี่สิ สุดยอดครับพี่น้องครับ
ไอ้วุฒิพนะจุพนะ ไอ้วุฒิละมาจุเลย
จุยังเยอะจุ่มซะอย่าจุเถอะ
คนนี้มาจุ
จุหอดปลาเลย ไหวแค่นี้เว้ยจุคนนี้ จับต้นกระเทียม
จุเอากาแฟไฟครับนี่ครับ
เราก็จะทำการ หนังสองเป็นตัวเดียวนี่ก็เรียกว่าอะไร
เคยเห็นหรอวะ
โอ้ยเอาขึ้นมาจะกินต้มมันละ
นะ เดี๋ยวพี่น้องครับ เจอกันครับ
ปลาสดๆเนาะได้อยากสาเนาะ
รักษาครับ โอเคครับผม นี่คือว่าตัวนะครับฝากกันเห็นเลย อันนี้ต้มครับต้มซุปเนาะ
ผู้สาวเรียกปากละ ผู้สาวเรียกปาก กินยังก็แรง จุ่มปลา
จุ่มปลาจุ่มปลา
มาล่าปลากระหู
มาล่า
ปลากระหู
หาสีเครื่องก่อนครับ
ล้าง หาหม้อมาใส่
เอามาใส่ครับน้ำมันกันเลย